สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกแล้วเก่ง FN Auto Car โอ้โห วันนี้เย็นกลางแดดเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมอีกหนึ่งบริการของเรานะครับ วันนี้ลูกค้ามาใช้บริการถึงสองท่านสองคันพร้อมกันเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าว่าลูกค้ามาใช้บริการอะไรกัน โอเคครับ โอเคครับนี่นะคะหน้าร้านของเรา นะครับ ก็คือวันนี้ลูกค้ามาใช้บริการก็คือติดตั้ง ฟิล์ม นะครับรถ นะครับ ฟิล์มกันแดด นะครับของ BLAUPUNKT นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของฟิล์มยี่ห้อนี้นะครับ ฟิล์มติดรถยนต์ นะครับคันแรกก็อยู่ในห้องนะครับ นี่เป็นคันที่สองตอนนี้ เจ้าหน้าที่เราก็กำลังรื้อฟิล์มเดิมออกอยู่ นะครับ ก็คือลอกของเก่าออก นะครับ เพื่อเตรียมเตรียมที่เขาเรียกว่าหมักฟิล์ม นะครับ เพื่อที่จะทำการ เอาของเดิมออกนะฮะการที่ว่าเรามาลอกข้างนอกเนี่ย เพราะว่าแดดจะช่วยส่องแล้วก็ทำให้ลอกง่ายขึ้น นะครับ อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็เมื่อเราลอกฟิล์มออกแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดเพื่อเตรียมพื้นผิว นะครับ แล้วก็จะทำการตัดฟิล์มติดตั้งฟิล์ม นะครับ โอเคครับมาคราวนี้มาชมกันใน ภายในห้องนะครับ อีกคันหนึ่ง คันนี้ก็จะเป็น ฮุนได H1 นะครับคันนี้ก็คือลูกค้าก็มีการมาใช้บริการก่อนหน้านี้แล้วกับเรานะฮะก็คือมีติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ นะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมวันนี้ก็คือมาติดตั้งเรื่องของฟิล์ม นะครับรอบคันเลยของ ฮุนได H1 ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งฟิล์มแล้วนะครับเกือบเกือบเสร็จแล้ว คันนี้ลูกค้าเลือกความเข้มของฟิล์มนะครับก็จะเป็น อรอบคันเนี่ยอยู่ที่แปดสิบ นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าที่ลูกค้าเลือกติดตั้งเนี่ยคือคือบานหน้าเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ย้ำนะครับว่าฟิล์มของเราเนี่ยเราทำยี่ห้อBLAUPUNKTเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะเป็นฟิล์มจากเยอรมันเลยนะตัวนี้จะเป็นนาโนเซรามิกนะครับไม่มีส่วนผสมของปรอทนะครับปลอดภัยนะครับคุณผู้หญิงใช้งานนี่ป้องกันเรื่องของมะเร็งผิวหนังฝ้ากระได้ดีเลย นะครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานเมื่อติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับโอเค อ่ะโอเคครับเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งฟิล์มในรถ ฮุนได H1 โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันเลยดีกว่านะว่า ภายนอกเนี่ยติดแล้วออกมาเป็นประมาณไหนโอเคครับไป อ่ะโอเคครับ นี่นะฮะ ฮุนได H วัน คันนี้เลือกติดตั้งฟิล์มของ BLAUPUNKT นะครับ บานหน้าก็คือความเข้มของฟิล์มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ รอบคันเลยก็คือทั้งบานคนขับ นะครับ ด้านหลังนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้าย ความเข้มของฟิล์มก็ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือฟิล์มตัวนี้ก็คือจะเป็นมืดนอกสว่างใน นะฮะ นี่คือ ในส่วนของด้านนอก นะครับ อ่า เดี๋ยวเดินให้ชมกัน ชัดๆนะ นี่นะครับ สวยงามเลย นะฮะ ย้ำนะครับ ฟิล์ม BLAUPUNKT ของเราเนี่ยสกัดเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีส่วนผสมของปรอทนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับ ป้องกัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นฟิล์มกึ่งนิรภัยในตัว คือสามารถป้องกันเศษกระจกกระเด็นเข้าไปในรถได้ด้วย นะครับ สวยงามนะครับ สินค้ามีรับประกันแน่นอน เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันครับ โอเคครับ นี่นะครับ ภายในส่วนด้านใน จะเห็นเลยนะครับว่า โอ้โห ข้างในนี่สว่าง เห็นชัดเลยนะ นี่นะครับ ไม่จกตาเลย สว่างชัดๆเลย นะฮะ ใสเคลียร์มากๆนะครับ ข้างใน แต่ไม่ร้อนนะ นะฮะ ต้องบอกนะครับว่าฟิล์มตัวนี้เนี่ย เมื่อคุณติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะเห็นความแตกต่าง คือ ต่อให้คุณจอดรถตากแดดเนี่ย ขึ้นขึ้นคุณขึ้นรถมาเนี่ย มันจะไม่ร้อนนะ มันจะแค่อุ่นๆ แล้วคุณเปิดแอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดสุดเหมือนเมื่อก่อนละ คุณเปิดแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองวิ่งสักสิบนาที คุณก็จะเย็นฉ่ำ เลยนะครับ ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นทั่วไปนะ นี่คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ของฟิล์ม BLAUPUNKT นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ แวะเวียนเข้ามานะฮะ ปรึกษาติดต่อกับเราได้ นะครับ นี่นะฮะ ตัวฟิล์มก็จะมีรหัสโค้ดติดอยู่ที่เนื้อฟิล์มของแท้ นะฮะ ก็จะมีรหัสโค้ดฟิล์ม อ่า เนี่ยนะผมพยายามโฟกัสนะ แต่ว่าแสงมันจะ นั่นนิดนึง แล้วก็ตัวในส่วนของเนื้อฟิล์มเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้ เขาจะมีคำว่า BLAUPUNKT จะอยู่มุมนี้นะ อาจจะลางๆหน่อยเพราะแสงมันย้อน นะครับ โอเคครับป่ะ เดี๋ยวเราจบจากคันนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันใหม่อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ ฮอนด้า Civic โอเคครับ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยสำหรับอีกหนึ่งคันต่อจาก Honda เอ่อต่อจาก Hyundai H วัน นะครับ ก็มาเป็น Honda Civic นะครับ คันนี้นะครับก็ มาเลือกติดตั้ง ฟิล์มนะครับ รอบคันเลยเป็นของ BLAUPUNKT นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน นะครับ อ่า นี่บานหน้านะ นี่นะครับ มองจากภายนอก นะครับ นะฮะ แล้วก็ทางด้านข้าง นะครับ นี่นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านท้าย นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของ เนื้อฟิล์ม นะครับว่าเมื่อ ติดหกสิบแล้วเข้าไปอยู่ข้างในจะประมาณไหนโอเคครับ โอเคครับนี่เข้ามาในส่วนของข้างในรถแล้วตอนนี้นะครับ ก็คือ นี่ในส่วนของ ความคมชัดนะ เวลาติดฟิล์มหกสิบแล้วขับในเวลากลางคืนก็ยังเห็นว่ามันยังให้ความสว่าง นะครับใสเคลียร์อยู่เลยนะก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับหลอกตาเหมือนทั่วไปนะซึ่งว่า หกสิบบางยี่ห้อนี่คือมืดเลยนะมองไม่ออกเลย นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนี่ มองใสชัดเจนเลย นะครับ นะฮะด้านหลัง โอเค สวยๆ นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับติดตั้งฟิล์มก็สามารถโทรเข้ามาสอบถาม เอ่อแล้วก็นัดเข้ามาใช้บริการได้ นะครับ ยังไง คลิปนี้นะครับก็ ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีสินค้าอะไร เด็ดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง ย้ำนะครับของเรา FN Auto Car มีบริการให้กับคุณอยู่ทั้งหมดสามสาขา นะครับตอนนี้ที่เราอยู่นี่อยู่ที่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่แล้วเรายังมีอีกสองสาขาก็คือโลตัส ไทรน้อยแล้วก็ BIG C EXTRA บางใหญ่นะครับยังไงคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ